สนามครับ หลับทีมเจ้าบ้านครับนครศรียูไนเต็ดครับ วันนี้มาในชุดเก่งครับเสื้อสีเหลืองเกงสีดำถุงเท้าสีเหลืองครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนครับคัสตอมยูไนเต็ด
แล้วก็มาดูจังหวะนี้ครับ วอลโดวอลโดยก บอลมาครับเอาโหม่งหนุนชิงกัน หนึ่งสอง อีกทีหนึ่งโจเซ่นูซันโอ้โห ลูกนี้นะครับแม่ เหมือนจะยกเท้าสูงครับเดี๋ยวต้องดูภาพช้าครับเป็นจังหวะที่อาร์เธอร์เวียร่าครับ ของนครศรียูไนเต็ดครับ บอลอยู่ที่โรดิโกมานันยาวครับ ดวลกับ ทางด้านของผู้รักษาประตูครับ ภูมิรัตน์พงศ์ โรดิโกมานันยาวครับซอยแล้วก็เรียบร้อยครับแม่เสียบเสาไกลนครศรียูไนเต็ดขึ้นนำไปก่อนครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ กับหลังสวิต ตัวไกลๆครับลูกนี้เอาครับปกิจดีพร้อมจับบอล แล้วพยายามจะ แย่งแย่งคืนกลับมาได้ครับปกิจไหลมาเพชรรัตน์โชติปาละด้านหลังมีตัวมาเบียดลูกนี้ได้โป่งครับโอ้โหเรียบร้อยครับ เป็นสองประตูศูนย์ครับจากการยิงของ หมายเลขยี่สิบเก้าครับ โรดิโกมานันเยา ได้เป็นลูกฟรีคิกครับ สอนุนาถเปิดมาโอ้ขวารับสบายเอาเลยครับจังหวะจังหวะสวนเร็วแล้วครับเอาเปิดมาเป้าหมายอยู่ที่ไทกะ แล้วก็ชิงมงอ้าวลูกนี้แล้วกระดกโอ้โห ไม่เข้าใจครับแม่และสุดท้ายโอ้โหต้องบอกว่าเสียประตูให้กับคัสตอมไล่มาเป็นสองประตูหนึ่งครับ ชิงมงได้เอาครับตัดบอลมา บอลจะข้ามมองตรงนี้ไปที่ ณัฐภูมิปายา มานันเยาสอดแล้วครับ พยายามจะเปิดมากลับมาที่ณัฐภูมิปายาอีกทีนึงจะแตะเข้าขวาโอ้โหลูกนี้ผู้สินชี้ที่จุดโทษครับโอ้โห เอานอกกรอบเปล่าครับ
กรอบนอกกรอบนอก
เดี๋ยวต้องดูครับแม่ตรงนี้อ่านอกกรอบครับโอ้โห
เดี๋ยวดูนอกกรอบครับนอกกรอบครับลูกนี้
จะเป็นใครครับที่จะ ยิงฟรีคิกลูกนี้ครับ
ก็ตามสูตรครับกำแพงจะมีคนนอนหนึ่งคนครับ
เอาครับน่าจะสินเป่า วาโดครับโอ้โหแล้วเอาจนได้ครับแม่ลูกนี้ยิงประตู ที่สามให้กับนครศรียูไนเต็ดครับ
ก็สามประตูต่อหนึ่งครับเป็นวาลโดโซเรสครับ ซัดฟรี